นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ผู้หญิงลึกลับปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่เกิดเสียงแหวกอากาศอย่างรุนแรงดังขึ้น หัวมนุษย์ที่ถูกซอมบี้สายพันธุ์ใหม่พ่นออกมาเหล่านั้นกลับไม่ได้ร่วงหล่นสู่กำแพงโฉเอี้ยแต่อย่างใด แต่กลับร่วงหล่นใส่กองทัพซอมบี้ที่อยู่นอกกำแพงที่ห่างออกไปกว่าร้อยเมตรเหล่านั้นแทน หลังจากนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นอย่างฉับพลัน เมือกสีเขียวได้กระจัดกระจายออกไปทั่วสารทิศส่งผลให้ซอมบี้ที่อยู่บริเวณโดยรอบและพื้นดินถูกกัดกร่อนจนกลายเป็นหนองเลือด แต่ทว่าเมื่อเห็นซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านี้ผู้รอดชีวิตที่อยู่ภายในแนวป้องกันกลับไม่ได้ยิ้มออกมาแต่อย่างใด เพราะพวกเขารู้ว่า นี่คือเป้าหมายในการเปลี่ยนทิศทางของซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้น ไม่นาน ซอมบี้เหล่านี้ก็เปลี่ยนทิศทาง ถึงตอนนั้น ด้วยอานุภาพของกระสุนหัวมนุษย์ที่มีความสามารถในการกัดกร่อนอันน่ากลัว อย่าว่าแต่แนวป้องกันด่านที่หนึ่งเลย ถึงจะเป็นแนวป้องกันทุกด่านของภูเขาโฉเอียก็คงจะต้านทานเอาไว้ได้ไม่นานอย่างแน่นอน ต้องคิดหาทางจัดการซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นให้ได้ซะก่อน แต่ปัญหาก็คือ ถ้าใช้หน่วยปืนใหญ่เข้าโจมตีซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นแล้วก็ เจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามา ก็คงจะสามารถฝ่าพื้นที่ทำลายล้างเข้ามาได้อย่างแน่นอน ถึงตอนนั้น แนวป้องกันก็คงจะไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป แต่ถ้าใช้กระสุนที่ยังเหลือไม่มากมาระเบิดใส่ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้น ประการแรก ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านี้ต่างพากันกระจายตัวกัน กระสุนที่เตรียมเอาไว้สังหารก็มีจำนวนจำกัด ประการที่สอง ถ้ากระสุนหมดลง พวกเขาจะเอาอะไรไปต้านทานราชาซอมบี้เจ้าดินแดนที่แข็งแกร่งที่สุดได้ล่ะ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ทหารแขนขาดคนนั้นก็กัดฟันกรอด จากนั้นก็หันไปพูดกับพระศากยมุนี ควางซางและพรรคพวกด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดว่า ตอนนี้ทำได้แค่เพียงต้องเปลี่ยนแผนการรบ ชื่อฟอ นายพาผู้มีพลังเหนือมนุษย์บุกโจมตีข้าศึก ไม่ว่ายังไง ต่อให้ต้องตายกันหมด ก็ต้องกำจัดซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นให้ได้ ไม่อย่างนั้นองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเยียนเฉิงของพวกเราจบเฮแน่ ครับ เมื่อได้ยินคำพูดของทหารแขนขาดคนนั้น พระศากยมุนีก็กัดฟันกรอดตอบรับอย่างไม่ลังเลทันที จากนั้นก็เตรียมการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว นายบ้าไปแล้วเหรอ ซอมบี้ด้านนอกมากมายขนาดนั้น แล้วยังจะซอมบี้กลายพันธุ์อีก เพียงแค่พลังของพวกเราก็คงจะบุกฝ่ากองทัพซอมบี้ออกไปได้ในระยะพันเมตรเท่านั้น กำจัดซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้น พวกนายคิดว่าจะกลับมาได้อย่างนั้นเหรอ เมื่อเห็นภาพนี้ ปีเซียก็อดที่จะด่าทอพระศากยมุนีออกไปไม่ได้ว่า เจ้าหมอนี่กำลังส่งพวกนายไปตาย พวกนายไม่รู้หรือไง องค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงคือบ้านของเรา ผู้รอดชีวิตกว่าหมื่นคนบนนั้นก็คือครอบครัวของเรา บ้านเดิมของเราได้พังทลายไปหมดแล้ว ดังนั้น ต่อให้พวกเราต้องตาย ก็จะไม่ยอมให้บ้านของเราในตอนนี้ถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นพังทลายลงโดยเด็ดขาด เมื่อได้ยินคำพูดของปีเซีย พระศากยมุนีก็ยิ้มออกมาก่อนพูดว่า พวกนายไม่เหมือนกับพวกเรา พวกเราไม่ได้ขอร้องให้พวกนายมาเยี่ยมในเส้นทางแห่งความตายกับพวกเรา แต่ถือซะว่าฉันขอร้องพวกนายแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ช่วยทุกคนให้ได้มากที่สุด กว่าจะรอดมาถึงตอนนี้ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน เมื่อพูดจบ พระศากยมุนีก็เตรียมจะพาผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่แสดงสีหน้าเด็ดเดี่ยวออกมาพร้อมกันไปสังหารซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรับรู้ในใจได้อย่างชัดเจนก็ตาม ว่าการไปครั้งนี้จะไม่มีโอกาสได้กลับมา ว้าวช่างน่าประทับใจจริงๆ แต่ทว่าในตอนนั้นเอง เสียงที่ทั้งนุ่มนวลและทั้งมีเสน่ห์เสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากทางด้านหลัง เมื่อได้ยินเสียงนี้ รูม่านตาของฮวางซางก็หดลงในทันที แสงสีดำขาวก็ได้เปล่งประกายออกมาจากร่างกายกลายเป็นพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาว และในเวลาเดียวกัน ก็กวัดแกว่งมือขวาขึ้นมาส่งผลให้เคียวทลายวิญญาณปรากฏตัวขึ้นมาอย่างฉับพลัน สุดท้ายก็หมุนตัวแล้วมองไปทางผู้หญิงลึกลับที่สวมใส่ชุดกี่เผาท่าทางสง่างามมีเสน่ห์ที่แพร่กระจายออกมาทั่วทั้งร่างกาย จนทำให้คนที่พบเห็นรู้สึกใจเต้นแรงไม่น้อย คนคนนี้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งแล้วฮวางซางคิดว่าผู้หญิงคนนี้ได้ช่วงชิงเม็ดบัวทองทั้งสี่เม็ดออกจากเขาโชเอี้ยไปนานแล้ว นึกไม่ถึงว่าเธอยังไม่ได้ไปไหน เธอยังจะกล้ามาอีกเหรอ เมื่อนึกถึงสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำกับตัวเอง ควางซางก็รู้สึกเกลียดชังเข้าไส้ ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม <laughs> แหมฉันน่ะก็อยากจะไปนะ แต่ไอ้พวกที่อยู่ด้านนอกเหล่านั้น ดูไม่ค่อยต้อนรับแขกเท่าไหร่ มันไม่ให้ฉันไปอ่ะ ฉันจึงทำได้แค่เพียงอยู่ที่นี่ต่อ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาขุ่นเคืองของฮวางซาง ผู้หญิงคนนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างไม่ได้ใส่ใจนัก ราวกับว่าพูดคุยกับเพื่อนเก่ายังไงอย่างนั้น ก่อนพูดขึ้นว่า นี่พี่ชายสุดหล่อ อย่าโกรธนักเลยนะ ฉันเอาไปแค่สี่เม็ดเอง นายเอาไปตั้งห้าเม็ดไม่ใช่หรอ มากกว่าฉันตั้งเม็ดนึงแน่ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ผู้หญิงคนนั้นก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็มองไปทางฮวางซางด้วยแววตาซุกซนก่อนพูดขึ้นว่า นายยังจะบอกอีกไหมว่าสมบัติล้ำค่าในใต้หล้านี้เป็นของนาย ทุกคนไม่มีฝีมือพอที่จะเอาไปได้ เฮ้ย สงครามครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ควางซางเองก็ไม่อยากเสียเวลากับผู้หญิงลึกลับคนนี้ ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดนั้นถูกต้อง เม็ดบัวทองเหล่านั้นเป็นของที่ไม่มีเจ้าของ ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะเล่นงานเขาไปแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาฝีมือตัวเองในการช่วงชิงมา ถึงเขาจะไม่สบายใจ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ ดังนั้น หลังจากที่สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้ว ฮวางซางก็ข่มความโกรธเอาไว้ในใจ ก่อนจะถามขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ดี เรื่องของเม็ดบัวทอง ฉันจะไม่คิดบัญชีกับเธอ แต่เธอมาปรากฏตัวตอนนี้เพื่ออะไร หรือว่าเธอเองก็เป็นคนดี เลยอยากจะร่วมมือต่อกรกับกองทัพซอมบี้เหล่านี้กับพวกเรา ไม่อยาก แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนี่ ขัดขวางกองทัพซอมบี้ไม่ได้ ทุกคนก็ไม่มีทางออกไปจากที่นี่ ผู้หญิงลึกลับยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนพูดขึ้นว่า อีกอย่าง ฉันเองก็เป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเหมือนกันนี่นา ฉันเห็นพวกเขาเตรียมการจะออกเดินทาง ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองต้องตาย จึงเกิดซาบซึ้งใจ เลยตัดสินใจมาช่วยพวกเขา ไม่ได้หรอ ถึงยังไง ฉันก็เป็นสาวสวยคนหนึ่ง นายเป็นสุภาพบุรุษหน่อยสิ จะโหดอะไรนักหนา เมื่อพูดจบ ผู้หญิงคนนี้ก็ทำท่าทางไม่ได้รับความเป็นธรรมออกมา ถึงฮวางซางจะรู้ว่าเธอเสแสร้งก็ตาม แต่เพราะความสวย ความสวยที่กลายเป็นอาวุธสังหาร ดังนั้นเมื่อเห็นผู้หญิงทำท่าทางแบบนี้ เขากลับรู้สึกใจอ่อนขึ้นมาทันใด แต่หลังจากนั้น เขาก็ข่มความรู้สึกเหล่านั้นไว้ เพื่อให้ตัวเองแสดงสีหน้าเย็นชาออกมาให้มากที่สุด ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบออกไปว่า พูดมาก เธอบอกว่าจะช่วยพวกเรา แล้วจะช่วยยังไง ง่ายจะตาย ส่วนที่อันตรายที่สุดของพวกเขา ไม่ใช่การฝ่าวงล้อมกองทัพซอมบี้เข้าไปจัดการซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นหรอก โชคดีที่ฉันมีวิธีการหนึ่งที่สามารถนำส่งพวกเขาไปยังตำแหน่งที่แน่นอนได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ไกลมากนัก แต่ตำแหน่งที่ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นอยู่ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้ ผู้หญิงลึกลับยิ้มออกมาเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อว่า รอให้พวกเขาฆ่าซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ตัวนั้นให้ตายก่อน ฉันค่อยพาพวกเขากลับมา แบบนี้เท่ากับได้ช่วยชีวิตพวกเขาแล้วหรือยัง อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้หญิงลึกลับคนนั้น ฮวางซางและคนอื่นๆ ต่างก็ตื่นตกใจไปตามๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮวางซาง ตัวลัว และหมีน้อย ต่างพากันแสดงสีหน้าที่ยากจะเชื่อออกมา พวกเขาเคยสัมผัสกับพลังเคลื่อนย้ายกลางอากาศมาก่อน แม้กระทั่งพลังหายตัวตามใจนึกของหมีน้อย ก็สามารถหายตัวได้ในชั่วพริบตาเดียว แต่ปัญหาก็คือ หมีน้อยที่มีศักยภาพที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ก็ยังสามารถหายตัวได้ในระยะร้อยเมตรเท่านั้นเลย แต่ผู้หญิงคนนี้กลับบอกว่าสามารถควบคุมการหายตัวของคนอื่นในระยะ หนึ่งพัน เมตรได้ เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย เมื่อคิดถึงตรงนี้หมีน้อยก็รีบพูดขึ้นว่า เป็นไปไม่ได้อ่ะ อย่าว่าแต่พลังของเธอคนเดียวเลย ถึงเธอจะแข็งแกร่งกว่าร้อยเท่า ก็ไม่สามารถพาทุกคนไปยังสถานที่ที่ไกลขนาดนั้นได้หรอก พลังของฉันคนเดียวไม่สามารถทำได้แน่นอน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของเด็กชายหมีน้อย ผู้หญิงคนนั้นก็พยักหน้า พร้อมกับยิ้มแล้วพูดออกมาว่า ดังนั้น ถ้าอยากให้ประสบความสำเร็จ งั้นก็ต้องใช้พลังภายนอกเข้ามาช่วย อย่างเช่น แกนพลัง เมื่อพูดถึงตรงนี้ สายตาของผู้หญิงคนนั้นก็เบนไปทางพระศากยมุนีและคนอื่นๆก่อนจะพูดต่อว่า ฉันได้ยินมาว่าในคลังขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงมีแกนพลังหลายสิบชิ้น เพิ่มแกนพลังเหล่านี้เข้าไปก็สามารถใช้การได้แล้ว ฉันอยากจะใช้แกนพลังเหล่านี้ แลกเปลี่ยนกับชีวิตของพวกนาย ราคานี้คงจะไม่สูงเกินไปหรอกนะ